ประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน ตื่นตาประติมากรรมทรายริมทะเลกับงานวันไหลในตำนาน เป็นที่รู้กันดีว่าเทศกาลสงกรานต์หรือเทศกาลปีใหม่ไทยตรงกับวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายนของทุกปี ดังนั้นในช่วงสัปดาห์นี้ในแต่ละจังหวัดและสถานที่ต่างๆ จึงพากันจัดงานประเพณีสงกรานต์กันอย่างคึกคักสนุกสนานค่ะ แต่กระนั้นก็ยังมีอีกหลายพื้นที่ที่มีการจัดประเพณีสงกรานต์ขึ้นหลังวันที่ สิบสามถึงสิบห้า เมษายน เป็นดั่งงานสงกรานต์หลังวันสงกรานต์หรือควันหลงวันสงกรานต์ ซึ่งนอกจากจะเป็นไปตามความเชื่อดั้งเดิมแล้ว ก็ยังเป็นการเปิดโอกาสให้ประชาชนที่ไปทำงานอยู่ตามต่างจังหวัดได้เดินทางกลับมาร่วมฉลองปีใหม่ไทยกับครอบครัวญาติพี่น้องกันในภูมิลำเนาบ้านเกิดของตนหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ สำหรับหนึ่งในประเพณีเลื่องชื่อที่จัดขึ้นหลังวันสงกรานต์ก็คือ ประเพณีวันไหลหรือสงกรานต์วันไหล ซึ่งนิยมจัดขึ้นกันในภาคตะวันออกของบ้านเราค่ะ วันไหลคือวันทำบุญขึ้นปีใหม่ของชาวทะเลที่กำหนดจัดขึ้นหลังช่วงเทศกาลสงกรานต์ เดิมเรียกว่าประเพณีก่อพระทรายน้ำไหล ซึ่งทางวัดและชาวบ้านจะช่วยกันขุดลอกทรายที่ฝนซัดไหลลงมาขังบริเวณหนองคลองบึง อันเป็นที่มาของชื่อวันไหลนั่นเองค่ะวัดใดอยู่ใกล้แม่น้ำ ห้วยหนองคลองบึง ในบริเวณนั้นก็จะจัดประเพณีวันไหลขึ้น ซึ่งในอดีตชาวบ้านจะนิยมก่อพระเจดีย์ทรายให้ครบ แปดหมื่นสี่พัน กอง เพื่อให้เท่าจำนวนพระธรรมขันธ์ในพระพุทธศาสนาค่ะ เจดีย์ทรายแต่ละกองจะตกแต่งด้วยดอกไม้และธงต่างๆ เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา รวมถึงมีผ้าป่าและสมณบริขารสำหรับพระภิกษุสงฆ์ ซึ่งหลังจากนั้นทางวัดก็จะนำทรายไปสร้างเสนาสนะหรือถมที่ทางบริเวณวัดค่ะ สำหรับหนึ่งในงานประเพณีวันไหลอันโด่งดังในระดับตำนานของบ้านเราก็คืองานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนหรืองานวันไหลบางแสนที่ชาวตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีได้ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาช้านานหลายชั่วอายุคน
ประเพณีนี้เดิมเรียกว่า
งานทำบุญวันไหลเป็นรูปแบบการรักษาขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงามของคนท้องถิ่นผสมผสานการเล่นสาดน้ำสงกรานต์ของคนยุคใหม่ซึ่งในปัจจุบันมีกำหนดจัดงานประเพณีดังกล่าวขึ้นในระหว่างวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด เมษายนของทุกๆปีค่ะ ประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสนเป็นงานบุญวันไหลที่มุ่งสืบต่อแนวคิดเรื่องการขนทรายเข้าวัดเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาซึ่งตอนหลังได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นกิจกรรมการแข่งขันก่อพระทรายประเภทต่างๆริมทะเลชายหาดบางแสนที่มีทั้งแบบดั้งเดิมและแบบศิลปะร่วมสมัยอันสวยงามและน่าตื่นตาตื่นใจจนกลายเป็นเอกลักษณ์และภาพจำใหม่ของประเพณีวันไหลบางแสนไปโดยปริยายเลยค่ะ นอกจากการแข่งขันก่อพระทรายประเภทต่างๆแล้วงานวันไหลบางแสนยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอื่นๆอาทิการทำบุญตักบาตรพิธีรดน้ำดำหัวผู้สูงอายุการแข่งขันกีฬาพื้นบ้าน การออกบูธต่างๆ ปาร์ตี้โฟม การแสดงดนตรีของศิลปินชั้นนำ ควบคู่ไปกับการเล่นสาดน้ำริมทะเลอันสนุกสนาน
ซึ่งแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เดินทางมาเที่ยวชม ประติมากรรมทรายริมทะเลบางแสน และร่วมสืบสานประเพณีก่อพระทรายวันไหลบางแสน หนึ่งในผู้บุกเบิกงานวันไหลในตำนานของเมืองไทยกันเป็นจำนวนมากค่ะ